หลังมีความพยายามผลักดันให้ไทยลงสัตยาบันในภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลจากการบังคับให้นายให้เรื่องของการสาบสูญล่าสุดนะครับครม.ก็เห็นชอบกับเรื่องนี้แล้วครับพร้อมที่จะมีการผ่านความเห็นชอบร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหายก่อนเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาครับ ครอบครัวนีลภัยจิตเป็นหนึ่งในผู้ที่ผลักดันร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหายมาอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะเมื่อมีคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยกฟ้อง ห้า ตำรวจจากคดีการหายตัวไปของนายสมชายนีลภัยจิตอดีตประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิมด้วยเหตุกฎหมายปัจจุบันไม่เปิดโอกาสให้ครอบครัวเป็นโจทก์ร่วมและไม่มีความผิดว่าด้วยการทำให้บุคคลสูญหายเมื่อไม่พบศพนายทนายสมชายและพยานหลักฐานไม่ชัดเจนพอจึงทำให้ศาลยกฟ้อง พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าล่าสุดครม.เห็นชอบให้ไทยลงสัตยาบันในอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้สูญหายและภาคีอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมซึ่งไทยเข้าร่วมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ยังไม่มีผลบังคับใช้เพราะยังไม่มีการลงสัตยาบัน นอกจากนั้นครม.ยังเห็นชอบร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหายพุทธศักราชตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอเพื่อให้สอดคล้องกับอนุสัญญาทั้งสองฉบับโดยพรบดังกล่าวมีใจความสำคัญคือกำหนดบทลงโทษเกี่ยวกับการกระทำความผิดในการทรมานผู้ถูกจับกุมหรือการอุ้มให้สูญหายไม่ว่าจะโดยเจ้าหน้าที่รัฐหรือความยินยอมจากเจ้าหน้าที่รัฐโดยมีอายุความ ยี่สิบ ปี กฎหมายฉบับนี้ครอบคลุมถึงสถานการณ์ฉุกเฉินและสถานการณ์ความไม่มั่นคงซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถกล่าวอ้างเพื่อกระทำความผิดได้พร้อมระบุว่าแม้รัฐบาลชุดนี้จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจแต่ก็พร้อมออกกฎหมายที่เป็นหลักสากลโดยจะเสนอไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้ความเห็นชอบต่อไป